ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นในเชิงของความสัมพันธ์ที่เป็นมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากนัก หมายถึงในเรื่องของสถานะนะคะ ถึงแม้ว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้จะพยายามมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ยังคงไม่ได้ความชัดเจนอยู่นะคะ ทีนี้มันก็มีหลายครั้งนะคะที่ทั้งสองคนเดินเข้าออกในชีวิตของกันและกันนะคะ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างเสียดายอีกคนหนึ่งมาก เพราะว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนที่ทำให้สบายใจ ประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากที่จะปล่อยอีกคนหนึ่งไปเป็นเพราะว่า รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ ตรงสเปค ตรงกับในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็เลยรู้สึกเสียดายเวลาที่จะต้องปล่อยไปจริงๆ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันดีขนาดนั้นไหม มันเติมเต็มขนาดนั้นไหม ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เติมเต็มขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเสียดายอะไรบางอย่าง ก็เลยดึงแล้วก็ยื้อกันและกันมาจน เป็นระยะเวลาอันยาวนานนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างบั่นทอน เพราะว่ามองมุมไหนอะไรยังไงก็ยังไม่มีใครที่จะให้ความชัดเจนนะคะ ถึงแม้ว่ามีใครบางคนหนึ่งในที่นี้ต้องการความชัดเจน แต่อีกคนนึงก็แบบเหมือนไม่พร้อมที่จะคุยแล้วก็บ่ายเบี่ยงอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ เมื่อทนกันไม่ได้ ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไพ่จบตรงที่ว่า ปัญหามันยืดเยื้อมายาวนานแล้วอะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ ก็เลยเลือกที่จะแยกย้ายกันไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน episode นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ คือไพ่ Six of Pentacles นะคะหรือว่าเป็นไพ่6เหรียญนั่นเองนะคะ เรามาดู energy ของแต่ละคนกันนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ใน episode นี้นะคะ ตัวคุณเองชาวราศีธาตุดิน มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารบางอย่างนะคะ จากเขาคนนั้นที่กลับเข้ามานะคะ แล้วก็ พยายามที่จะเข้ามาพูดคุยอะไรใดๆ ตัวคุณเองยังคงมีความรู้สึกให้กับเขาอยู่ แล้วก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆที่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือว่าคุณจะเปิดให้คนคนนี้กลับเข้ามาอีกครั้ง คุณมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้มาก และคุณมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดึงดูดคุณ หรือว่ามีความรู้สึกคลิก มีความรู้สึก ที่ว่าเคมีมันตรงกันมากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่ว่าใน episode นี้ ชาวธาตุดินคุณมีเกณฑ์จะให้โอกาสคนใดคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน นี่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่เขาทำ นี่มันหลายครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันวนลูปอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา แต่ตัวเราเองก็ไม่พร้อมที่จะตัด หรือว่าไม่พร้อมที่จะปล่อย เราเองยังมองหาสิ่งดีๆในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่ว่ายังอยากไปต่อกันอยู่นะคะ และเขาคนนั้นน่ะใน episode นี้เป็นยังไงบ้าง episode นี้ตัวคนคนนี้ก็ดูจะพยายามในการที่จะดึงคุณกลับไปให้อยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหามาจากตัวเขาเอง หรือนิสัยบางอย่าง หรือว่าความต้องการอะไรบางอย่างของตัวเขาเอง แต่เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่พร้อมในการที่จะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขอะไรใดๆทั้งนั้น เช่น สมมุติว่าในตอนแรกนะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่ได้เจอกัน เขาเองจะเป็นคนบอกเราอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งแบบจริงจังนะ แต่ด้วยความที่เรารู้สึกดี ด้วยความที่เรารู้สึกชอบ เราก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์มา ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราเองก็เป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา แต่ประเด็นคือเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยเราไปอยู่ดี หมายความว่าอะไร หมายความว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ แต่เขาก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยเราไปเช่นกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่เพิ่มเติมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากชาวธาตุดินก่อนนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธาตุดินนะคะใน episode นี้ ตัวคุณเองสองจิตสองใจ คุณรู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเจ็บ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวหรอกที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคุณเองก็ยังอยากที่จะไปต่อ คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่อยู่กับเขาอะ เวลาที่มีให้กันน่ะมัน happy มันมีความสุข คุณยังอยากที่จะไปต่อ คุณอยากจะลองดูอยู่ ลองดูนะคะ อีกสักครั้ง และเขาล่ะคะ เขาเองก็ยังลังเลในใจ เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาควรที่จะเลือกทางไหน ควรที่จะเลือกคุณหรือว่าควรที่จะเลือกใครอีกคน หรือว่าเลือกที่จะชัดเจนใครสักคน ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แต่ที่เขารู้คือการที่ไม่มีคุณมันทำให้เขาไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นใดๆคือคนคนนี้ก็ยังต้องการคุณต่อไปในชีวิตอยู่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังให้คำตอบกับตัวเองในตอนนี้ไม่ได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาต้องการอะไรกันแน่ เขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองคุณต่อไปอยู่ดีนะคะ ตัวคุณเองพยายามมองหาข้อดีในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่ว่าจะให้ตัวคุณเองไปต่อได้ในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าลึกๆในใจคุณจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไง แต่คุณก็พยายามในการที่จะหาข้อดีให้ยังไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนะคะมีความรู้สึก อย่างไรต่อกันบ้าง ตัวคุณเองดูถึงในใจจะยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าคุณยังอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้อยู่ คุณไปแบบระมัดระวังตัวพอสมควร นะคะ คุณกลัวว่าเรื่องเดิมๆจะเกิดขึ้นอีก แต่คุณก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าในใจคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ และคุณมีความคาดหวัง มากๆว่าตัวเขาจะปรับปรุงหรือว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเขาล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา Hermit เขามีความรู้สึกดีๆให้กับเรา แต่เขาไม่อยากจะเลือก เขามีความรู้สึกว่าทั้งสองคน ทั้งตัวคุณและก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตเขาต่างสำคัญกับเขาทั้งคู่ เขาไม่สามารถที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ เพราะว่าเขาต้องการทั้งคู่นั่นเอง เขารู้สึกว่าการเลือกมันเป็นอะไรที่ยากเกินไปนะคะสำหรับเขา และเขารู้สึกรับไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าจะต้องขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าตัวเขาเองสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของทั้งคุณและเขาให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำได้ หมายความว่า ประคับประคองให้มันยังอยู่ในแบบที่เขาต้องการนะ ในแบบที่มีเราแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วย เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ดี เขาไม่พร้อมกับการปรับปรุงหรือว่าพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งนั้น เขารู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เขาพึงพอใจอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ย จะมีการ take action อะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวของชาวธาตุดินเองนะคะ ชาวธาตุดินเองคุณมีเกณฑ์จะ take action ยังไงกับเขาคะใน episode นี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มันก็มีเกณฑ์ที่ว่าพอคุณกลับไปให้โอกาสเขาแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจคุณพอสมควร เช่นว่าเขาโกหกอะไรคุณบางอย่าง เขาพูดไม่จริง เขาปกปิด เขาปิดบัง แล้วคุณจะได้กลับมานั่งคิดอีกรอบหนึ่งว่าคุณควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กับคนคนนี้ดี นะคะ แล้วเขาล่ะคะ เขามีเกณฑ์สูงมากๆที่จะทำแบบเดิมกับคุณ หมายความว่า สมมติว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเราทั้งคู่ไม่ค่อยได้คุยกัน เขาอยากที่จะคุยกับเรา เขาต้องการเรา เขามีเกณฑ์จะปรับปรุงพฤติกรรมของเขาไปในทิศทางที่ดีขึ้น พอเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น พอเราไว้ใจเขาเองมีเกณฑ์ที่จะทำตัวไม่น่ารักกับเราเหมือนเดิมนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้ชาวธาตุดินนะคะ ใดๆที่คุณให้โอกาสเขา มันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้เจอเรื่องช็อกหรือว่าเจอเรื่องที่เขาปกปิดเอาไว้ และทำให้คุณ ต้องกลับมานั่งคิดทบทวนใหม่ว่าความสัมพันธ์นี้ควรจะไปทางไหนกันแน่ เขายังเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะเลือกอยู่เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ทำอะไรหรือว่าเสียอะไรไปทั้งนั้นนะคะ คนคนนี้พยายามที่จะปกป้องตัวเองอยู่แบบมากๆ มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ แต่ episode นี้เป็น episode ของการที่จะให้โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า น่าจะเป็น episode ในเรื่องของการคุย การทบทวน การตกลง ว่าจะให้โอกาสกันไหม หรือว่าจะอะไรยังไงต่อไปนะคะ แต่อย่างที่บอกมีคนหนึ่งคนที่พยายามทำงานหนักมากๆในความสัมพันธ์ เมื่อเขาต้องการเขาพยายามมากๆ และเขาก็พยายามแสดงออกว่าเขายังต้องการเรา แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะคะว่า คนคนนี้จะยังคงรักษาความดีหรือว่ารักษาสิ่งที่พยายามที่จะรักษาเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ดู Oracle กันดีกว่าค่ะนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่ออกมานะคะ จากKeeper Fortune Telling Deck นะคะ เขาขึ้นออกมาว่า False Person นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ จากไพ่สีชมพูของเราไพ่นางฟ้าของเรานะคะ Healing Family Issue นะคะ Romantic Feeling แล้วก็ Love Yourself First นะคะไพ่ว่าคนไม่ใช่ยังไงก็คือคนที่ไม่ใช่อยู่ดี ใครที่ทำปมอะไรใด ๆ ไว้ในใจของคุณ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันกับที่จะมารักษาคุณนะคะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีเรื่องราวโรแมนติกขึ้นมาหรือว่า moment ดีๆขึ้นมานะคะ แต่ว่าไพ่ก็อยากที่จะให้ระมัดระวังตัวนะคะ Love yourself first นะคะ Face your shadow นะคะคำแนะนำก็ยังคงขึ้น love yourself อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้ธาตุดินไม่ว่าจะกำลังตัดสินใจหรือสับสนหรืออะไรใด ๆ อยู่ อยากให้รักตัวเองไว้มาก ๆ มองหรือตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการให้คุณทำ ถ้าคุณอยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุข หรืออยากที่จะเจอความรักดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ คุณอาจจะต้องมามองการกระทำของคุณในวันนี้ว่ามัน relate กันหรือไม่ มันส่งผลถึงกันหรือไม่อย่างไร คุณเป็นคนเก่งและคุณเป็นคนฉลาด แต่บางครั้งบางทีความรักหรือความหลง มันครอบงำ มันทำให้เราไขว้เขว เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวตกตะกอนความคิดของคุณน่าจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เพราะดูแล้วคุณกำลังหลงทางนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มากๆนะคะสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อยู่นะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีธาตุดินใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ